ท่านพระโยคาวาจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายความจริงคำว่าพระโยคาวาจรก็หมายถึงว่าท่านที่ปฏิบัติเพื่อประสูดาปฏิมักทั้งนี้ก็หมายถึงว่าท่านที่ปฏิบัติสมถกรรมฐานวิปัสนากรรมฐานทุกท่านด้วยความจริงใจ แต่ถ้าว่าทุกท่านยังปฏิบัติตนยังไม่ถึงระโสดาปฏิมักอย่างนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงเรียกว่าพระโยคาวาจรแปลว่าท่านผู้ประกอบความดีเพื่อความปรอเ,เป็นนั้นว่าขอท่านทั้งหลายที่เข้ามาปฏิบัติเระกรรมฐาน พระกุดีเนงกุดีบุมหาศกมบาสิกากุดีขอท่านจงรู้ตัวว่าเวลานี้องค์สมเด็จพระจินสีทรงเรียกว่าท่านเป็นผู้ปฏิบัติตนเพื่อความเป็นพระทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคำว่าพระจริงๆ นั่นก็คือพระพุทธเจ้าทรงยอมรับโอตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถ้ายังไม่ถึงพระโสดาบันเพียงใดท่านยังไม่เรียก,กว่าพระแต่ว่าทุกท่านที่ปฏิบัติพระกรรมฐานด้วยความจริงใจตั้งใจจริงมีศีลบริสุทธิ์ตั้งใจทรงสมาธิให้ตั้งมัน่น ตั้งใจรักษาปัญญาให้แจ่มใสรู้เท่าทันความเป็นจริงแต่ว่ายังไม่ถึงพระโสดาปติมักก็ควรจะภูมิใจว่าเราอยู่ในเขตของความดีคือความอยู่ในเขตของคนดีแต่ว่าเราจะดีมากจะดีน้อยนั่นประมาทไม่ได้ถ้ารู้สึกตัวว่าดีเมื่อไรก็แสดงว่าเราเลวเมื่อนั้น จงจำพระพุทธภาสิทธิ์ที่พระพุทธเจ้าทูงตรัสว่าอัตนาโจทยยตานังจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดของตนไว้เสมอคือให้มีความรู้สึกว่าเรายังชั่วอยู่แล้วมันชั่วตรงไหนไปนั่งดูนิวรห้า ว่านิวรณ์ห้าบริการยังมีอาการสิงใจเราอยู่บ้างหรือเปล่าถ้านิวรณ์ห้าบริการส่วนใดส่วนหนึ่งหรือในเวลาใดเวลาหนึ่งมันเข้ามาจั่วกวนใจเราได้แสดงว่าเรายังมีช่องโหว่แห่งความชั่วในด้านฌานโลกีถ้านิวรณ์ห้าไม่สามารถจะสิงใจเราได้แสดงว่าเราดีขึ้นทั้งระดับของผู้ทรงฌาน ทั้งนี้ผมหมายความว่าตลอดเวลา24ชั่วโมงไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เรามานั่งปฏิบัติพระกรรมฐานเรแลมรายการที่สองถ้าเราชนะนิวรณ์ห้าแล้วก็จงไปมองดูสังโยชนิบประการ ว่าสัญญ,ญาติสิบรายการนี้ส่วนใดส่วนหนึ่งที่ยังมาคล้องอยู่กับอารมณ์ของเราเรายังเข้าไปติดอยู่ในในส่วนนั้นถ้าสัญญ,ญาติสิบรายการข้อใดข้อหนึ่งยังสิงอยู่ในสันนาดของเราแสดงว่าเรายังไม่ดีต้องตำหนิใจตำหนิตัวของเราเองว่าความดีมันยังไม่พอสำหรับบันนี้ ผมก็อยากขอพูดเรื่องหมวดของกระสินเพราะว่าหมวดคานุสติจบไปแล้วสำหรับกระสินนี่มีสิบอย่างแต่ไท้ว่าผมจะขอที่บายกระสินในด้านของสุขวิปัสสโกแต่ไท้ว่าบาังเอิญท่านผู้ใดจะมีวิริยะอุตสาหะ ทำตนเข้าถึงวิชาสามเขตขวิชาสามและพัญญาหกอันนี้ผมก็โมทนาด้วยการแนะนำนี้ขอแนะนำในขั้นสุขาวิปัสสโกเท่านั้นไม่ก็ไม่แน่นักนะหากว่าบุญมัสนาบรมีท่านเคยฝึกมาในชาติก่อนก็ดีด้วยชาตินี้ถ้ามีความมั่นคง ในอารมณ์ที่ทรงอยู่ในด้านกสินการปฏิบัติกสินหมายถึงว่าต้องการสุขวิปัสสโกดีไม่ดีเท่กับไปเข้าคงเขตของวิชาสามได้พิญญาหกก็ได้แต่ว่าปฏิสัมพิทธอาญายังไม่ได้ไปสัมพิทธญา,านนี่จะต้องปฏิบัติตามที่สอนมาแล้วนั่นก็คือได้สมาบัตแปด ตอนนี้อยากขอพูดถึงเรื่องของกสิณก่อนคือชื่อของกสินหน้าการของกสินคอยถือว่าเป็นการศึกษาเวลาปฏิบัติจริงอารมณ์ของท่านทรงอยู่ในอะไรไมั่นคงแล้วปฏิบัติตามนั้นไม่ต้องปฏิบัติตามคําแนะนําของผมเพราะว่าผมจะต้องสอนให้หมดกรรมฐานสี่สิบสำหรับเกบสินนี้ก็ขอสอนรวบ ก็แยกก็ไม่มีความจำเป็นเพราะมีผลเสมอกันชื่อของกสินก็คือหนึ่งปฐวีกสินกสินนี้มีดินเป็นพื้นฐานสองอาปโปกสินกสินข้อนนี้มีน้ำเป็นพื้นฐานสามเตโชกสินกสินข้อนนี้มีไฟเป็นพื้นฐาน สีวายโยกสินกสิลข้อนี้มีลมเป็นพื้นฐานเน้อห้าโลหิตกศินกสินข้อนี้มีสีแดงเป็นพื้นฐานหกวิตกะกสินกสิลข้อนี้มีสีเหลืองเป็นพื้นฐานเจ็ดนีละกสินกสิลข้อนี้มีสีเขียวเป็นพื้นฐาน แปดโอทายเตกสินกะสิงข้อนี้มีสีขาวเป็นพื้นฐานห้าเก้าอากาศกะสิงกะสิงข้อนี้มีอากาศคือความว่างเป็นพื้นฐานแลึเก็สิบอโลกะสิงกะสิงข้อนี้มีแสงแสงสว่างเป็นพื้นฐานเป็นอนวุวาเกสินที่เราจะต้องปฏิบัติมีสิทธิ์อย่างเดีวยวกัน วันนี้ผมจะขออธิบายโดยย่อเพื่อให้เข้าใจถึงพื้นฐานก็ก็สินเสียก่อนความจริงถ้าหากว่าท่านปฏิบัติเจ้าสินส่วนใดส่วนหนึ่งที่เป็นที่ถูกใจของท่านแล้วก็ทําจริงๆท่านก็เป็นพระอาหารหันต์ได้แล้วก็เป็นได้ง่ายเสียด้วยแล้วผมจะอธิบายให้ฟัง ตอนนี้ไปรู้เรื่องของกสิซนซิก่อนปะิยเจหาว่าไม่บอกกันปฐวีกสิซนคือกสิซินดินใช้ดินเป็นวงกสิซีนคำว่ากสิซินนี่แปลว่าเครื่องหมายนี่ครับรู้ซะด้วยนะปณิยเจหาว่าไม่บอกกสิสนนี่แปลว่าเครื่องหมายเครื่องหมายที่เราจะใช้กสิซนปฐวีกสินก็คือเอาดินมานั่งมองดู บางท่านก็ดินมาปั้นเป็นกลมๆก,ก้อนใหญ่ๆมานั่งมองบางท่านก็กวาดที่ให้เตียนแล้วก็นั่งพอมีเหลือดินล้วนก็นั่งมองดูบางท่านท่านก็อทอผ้าทำเป็นสดิงคือทำเป็นกลมๆแล้วดินเข้ามาทาแล้วก็มองดูเรื่องจะทำใหญ่โตเพียงใดผมไม่จำกัดเพราะว่าตามแบบในวิสุทธิมรรค ท่านบอกว่ากว้างประมาณหนึ่งครืบครึ่งแต่ว่าเวลาผมปฏิบัติจริงๆผมไม่ได้ทำอย่างนั้นผมมก็ดูมันส่งดินหาที่ไหนก็ได้เมื่อตั้งใจจับดินก็เช้อเจิตเข้าไปจับดินสำหรับปทวีกสินนี่อานิสงส์ก็อนุภาพก็ได้แกส่สเมื่อทำได้ทิ้งชานสี่ ก็สามารถจะทำของแข็งของอ่อนให้เป็นของแข็งได้อย่างน้ำอ่อนลอดิฐานให้แข็งก็ได้อากาศอ่อนลอดิฐานให้แข็งก็ได้อย่างที่ก็เดินไปบนอากาศและเดินในน้ำพอพูดเรื่องเดินในน้ำนี่คุณอ่านสีนุภาพปานยาวแบบผมนะเอาน,นิ้วจิ้มมันแข็ง เอาเท้าวางใหม่ๆมันแข็งพอก้าวลงไปจิตเคลื่อนเดี๋ยวหน่อยเดียวลงโตูมไม่ถั่วเลยวิธีปฏิบัติในปฐวีกสินท่านก็ให้เอาดินมันนั่งดูผมจะไม่บอกลักษณะคือมันไม่มีความจำเป็นดินก็แล้วกันเมื่อพิจารณาดินลืมตามองดูดิน จำเฉพาะสีดินที่เราต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านต้องการดินเสียรุนดินเสียรุณก็คือดินมันมีสียแดงได้แก่คุยปูเวลาที่ปูมันมันเจาะรูลงไปมันกวาดเอาดินขึ้นมานั่นแหละสีแดงแดงเรียกว่ดินเสียรุนจับดูภาพกระสินลืมตาดู จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพกศสินถ้าจะภาวนาท่านมภาวนาว่าปฐวีกสินังแต่จุดที่มีความสำคัญที่สุดก็คือลมให้ใจเขาออกอันนี้คุณทิ้งกันไม่ได้ถ้าคนทิ้งลมให้ใจเขาออกคุณก็พังไม่มีทางจะได้อะไรเลยแตอรรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกไปด้วย เนืกอภาพจําภาพกระสินให้ได้จิตนึกถึงภาพไม่ใช่ภาพกระสินลอยมาที่หน้าถ้าบังเอิญมันจะเลือนไปก็ลืมตาดูใหม่นี่ผมจะแนะนําวิธีปฏิบัติเวลาทีเขาปฏิบัติกันจริงๆเขาทาแบบนี้นะเพราะว่าเขาจะตั้งนิมิตกระสินไว้ที่ไหนก็ได้ในที่ที่เหมาะสม เอาไปวางไว้จุดใดจุดหนึ่งไปนั่งอยู่ตรงนั้นนั่งทานไหนก็ได้าะไม่ห้ามที่เกียดนั่งก่านอนนอนไม่สบายก็ยืนยืนไม่สบายก็เดินมีผลเท่ากันอย่าไปฝืนอิติญาบทอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าขืนไปฝืนอิริยาบทแล้วก็เสร็จ แต่การมันเครียดขึ้นมามันปวดโน่นเจ็บนี่ก็ยังนั่งทนอยู่ไม่มีผลอย่าลืมว่าเรามีความเคารพในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะทำอะไรทุกอย่างนี่จะต้องเชื่อฟังพระพุทธเจ้าอยู่เสมอถ้าหากว่าพระพุทธเจ้าทำไม่มีผลท่านเป็นพระพุทธเจ้าไม่ได้ และเมื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีผลก็จะไม่มีพระอรหันต์เจนนั้นพระอรหันต์ตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าก็ดีเวลานี้ที่ผมกําลังพูดอยู่คนดีพระอรหันยังมีอยู่และพระอรหันตัวองค์ปฏิบัติตามกระแสพระสัทธมเทศนาขององค์สมเด็จพระบรม,มครูจําให้ดีนะอย่าทําดีโตต,ตัวดีกว่าพระพุทธเจ้า แล้วก,การศานะึกษาเนี่ยก็ควรจะศึกษาดูซะก่อนว่าถ้าเราจะหาครูก็ดูครูว่าครูเนะี่ยเขาได้แล้วหรือ,อยังถ้าเป็นพระเรียเจ้าแล้วหรือ,อยังสำหรับครูในที่นี้ไม่ได้หมายถึงผมนะเดี๋ยวคุณจะนึกว่าเออคุณผมมาอวดคุณวาผมเป็นพระรหันต์ไม่ใช่ ครูจริงๆก็คือพระพุทธเจ้าที่ผมเอามาพูดนี่มาสอนคุณแนะนำพวกคุณก็เพราะว่าผมเอาของพระพุทธเจ้าท่านมาแนะนำไม่ใช่ของผมเมื่อจำภาพดินลืมตาจำได้หลับตานึกถึงภาพดินจำได้ประเดี๋ยวมันก็เลือน แต่ว่าถ้าคุณทรงหัดทรงอนาปานุสติกรรมฐานจนเป็นฌานแล้วก็ไม่มีทางเรืส่สินแต่และข้อไม่เกินสองวันจะสำเร็จหมดเรื่องอนาปานุสติกรรมฐานนี่ผมสอนยิวงทั้งเขี้ยวเขียนไปแล้วถ้าฟันผมถ้าถูกลมที่มันผ่านออกมามันสิกได้แล้วก็มันก็ต้องเกิดใหม่หลายครั้งในการพูดถึงอนาปานุสติ จับลมให้ใจเขาออกตามสบายนึกถึงภาพกระสินมันเลือนขึ้นมาลืมตาดูใหม่จำได้เพราะรู้สึกว่าจำได้ดีลุกจากที่นั้นเข้าสู่ที่พักพอเข้าสู่ที่พักจะนั่งหรือจะนอนก็ตามจิตนึกถึงภาพดินที่เราจับไว้ได้ วัน,นแรกๆก็ได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ความจริง,งการสีนี่ทาง่ายเพราะเป็นกรรมฐานหยาบการปฏิบัติการสีนี่ง่ายกว่าทุกอย่างเมื่อปฏิบัติไปแล้วเมื่อจิตจับภาพนี้ได้จําได้เป็นปกติท่านเรียกว่าเริ่มต้นเป็นอกหานิมิตคำว่าอกหานิมิตแปลว่านิมิตติดตา แต่ผมจะขอบอกว่าเป็นนิมิตติดใจเวลานั้นเราหลับตาและก็จงฝึกทั้งหลับตาและลืมตาให้นึกถึงภาพกระสิน,นั้นไว้เป็นปกติจะนั่งจะนอนจะยืนจะเดินไปไหนมาไหนกินข้าวอยู่ขี้อยู่เยี่ยวอยู่ก็ตามไอ้ไปขี้ไปเยี่ยวในบาจายเขาสอนว่าก็ห้ามนึกถึง ก็มาถานกองใดกองหนึ่งเขาบอกควมบาปเพราะว่าอาจารย์มันไม่ใช่อาจารย์นะ่ยไม่ใช่อาจารย์มันเป็นกระมังพระพุทธเจา้าไม่ได้บอกพระพุทธเจา้าบอกว่าจงอยาว่างจากสติสัมปชัญญะที่เราส่งความดีบมือเอิ่นถ้าเราเป็นโรคอาิวาหรือไทฟอยกำลังขี้เวลานั้นมันตายทำไง เราจะตายเพราะจิตว่างหรือว่าจะตายเพราะจิตส่งความดีไอ้คําว่าจิตว่างนี<ม>่คือว่างจากความดีเราก็ควรจะตายที่จิตมันกําลังส่งความดีฉะนั้นทุกระยะจุดที่ที่เราจะพึงทําในเมื่อยังมีความรู้สึกคือเตือนอยู่ให้นึกถึงภาพกสินนั่นเป็นปกติโดยเฉพาะอย่างยิ่งปฐวีกสิน อย่าลืมนะว่าผมจะแนะนำท่านละเอียดเพียงแค่กระสินเดียวนอกนั้นก็ยังจ,จะแนะนำเพียงอาการเท่านั้นในเมื่อภาพกระสินนี่เราจำได้ในภาพเดิมเมื่อจิตจับไว้เสมอเดินไปเดินมานั่งอยู่นึกขึ้นมาบรรายนึกถึงภาพกระสินอยู่เสมออน,นั่นเข้าภาพกระสินจะมีอาการชัดขึ้นตามลำดับ ไอการใช้ขึ้นในแสดงว่าจิตมีสมาธิสูงขึ้นมีความตั้งมั่นดีขึ้นภาพก็ชัดเมื่อภาพใช้ขึ้นตานระดับนานาเข้าเราจะนึกให้ภาพนี้อยู่ที่สูงก็ได้อยู่ที่ต่ำก็ได้อยู่ข้างหน้าข้างหลังก็ได้อยู่ห้องข้างๆก็ได้ที่กาบังก็ได้ข้กำลังก็ได้ตามได้สูงได้ซ้ายก็ได้ขวาได้ให้ใหญ่ก็ได้ให้เล็กก็ได้ อย่างนี้ยังเชื่อว่าเป็นโอกาหานิมิตอันดับขั้นที่สองดีขี้หน่อยเมื่อต่อไปต่อไปพิจารณาไปเพ่งภาพนี้ไปเกลสินภาพดินที่เราเห็นมันจะกลายสีจากสีดินที่เราเห็นมันจะสีอะไรก็ช่างอ่ะผมไม่ถือ ตามแบบท่านบอกต้องเป็นสีอรุณแต่เวลาที่ผมทำจริงๆผมฉะมันด่สีอะไรก็ได้มันสีดิงก็แล้วกันไอ้ทำแบบผมนี่มันก็น่าก็จะบวมๆไปนิดแต่ผมถือว่ากระสินทั้งหมดนี่ท่านต้องการให้จิตจับภาพหรือจับภาพให้ทรงจิตจิตทรงตัวผมเลยไม่ถือเพราะว่าด่า เมื่อต่อไปภาพกระสินปฐวีกระสินคือกระสินดินที่เราเห็นมันจยกกลายค่อยคอยขาวนวลขึ้นมาแทนที่จะเป็นสีเดิมจากนวลจะขาวมาทีละน้อยละน้อย,นอย,นอยจนกระทั่งขาวหมดขาวหมดทั้งดวงแทนที่จะเป็นสีดินเดิมกลับเป็นสีขาวขาวใสเี้ใสเท่าไหร่ก็ยังดี ใสาขาวใสก็ทําเรานึ้ขใหญ่ก็ได้เล็กก็ได้สูงก็ได้ต่ำก็ได้ทรงอยู่นานเท่าใดก็ได้นี่อย่าลืมนะอีกตอนนี้เล่นกาสินนี่มันต้องเล่นกันจริงๆเพราะว่าเขาเล่นกันเพื่อวิชาสามและพิญญาหกแต่ว่าผลนั่นก็คือเป็นพระโสดาชิกิทาคานาคารหันได้ไง่ายคนที่เล่นกาสินจริงๆเนี่ยโดยมากถ้าอย่างเลวที่สุดจิตหยาบ จะติดอยู่แค่พระโสนดามันไม่เกินเจ็ดวันแล้วในที่สุดจิตก็จะพุ่งข้าไปหาความเป็นอรหันต์ทันทีตามที่ผมเคยบอกกับท่านว่าเวลาภาวนาวพุทธโธจับภาพประพุทธให้ทรงตัวเดินไปไหนมาไหนนึกถึงภาพประพุทธอยู่ด้วยนั่นก็เป็นกสินเป็นปีตกากะสินถ้าสีเหลืองเป็นปิตกากะสินควบกับพระพุทธานุสติ ดอะพระพุทธสีขาวเป็นโอทาตะกระสินควบกับพุทธานุสติถ้าพระพุทธพระพุทธรูปเป็นสีเขียวยังแฝงแกว้วเป็นนีแลกระสินควบกับพุทธานุสติโอได้กำไรเยอยะๆเรื่องนี้มันเรื่องไม่ยากท่านี้พอถ้าจิตของเราแหบกกระสิงขาวผ่องใสแจ๋วนะ ใสแจ๋วมองแล้วขาวเพิบหนาตึบใสสะอาดดีนั่น,สนแสดงว่าขณะนั้นจิตของท่านเข้าเป็นฌานพอขาวเต็มที่นี่เป็นเ,เรียกว่ายังเป็นอุปจาระฌานนะแล้วอุปจาระนิมิตอุปจาระนิมิตก็คืออุปจาระฌานย่งขาวทึบพอใสเป็นแก้ว เริ่มใสเป็นแก้วเริ่มเป็นชานถ้าเป็นแก้วใสสะอาดจริงๆเต็มที่ก็เป็นชานสีตอนนี้ต้องสังเกตอารมณ์ว่าขนาดใดที่เราเห็นภาพกระสินใสเป็นแก้วขนาดนั้นหูเราไม่ยังภาวนาด้วยนะภาวนาวปาิปปปทวีกสินังภาวนาไปอย่างนั้น แล้วก็หูไม่ลำคัญในเสียงเสียงตึงตังโครมคลามเออะโวยวายใครเขาคุยอะไรเขาด่าเดินกันก็ฉังเขาเราจับภาพกระสินได้เป็นปกติอย่างนี้แปลการของปฐมฌานถ้าจับภาพใสเป็นแก้วจิตมีความสบายเอ,อิบอิ่มลืมภาวนาอาการอย่างนี้เป็นฌานที่สอง เห็นไสเป็นแก้วสะอาดยิ่งขึ้นความเอิบอิ่มหายไปใจดิง่งมีความรู้สึกเหมือนว่าตัวใครเขามัดไว้จนแน่นหูได้ยินเสียงภายนอกแววแววลมให,ลมให้ลมให้ใจเบาเน้อยเล็กน้อย,อย,อยใจทรงตัวไม่อยากจะเคลื่อนไหวนี่แปลกายของชานดีสามกสินจะสวยขึ้นนี้ถ้ากาสินเป็นแปลการใสสะอาด มือก็แก้วบางหูไม่ได้ยินเสียงภายนอกไม่รู้สึกลมหายใจแต่ภาพกระสินที่เราเห็นนั้นใสสะอาดผ่องใสเชื่อใจอารมณ์ตั้งตรงดิ่งไม่ขยับซ้ายไม่ขยับขวาจิตจับอยู่เฉพาะภาพกระสินจ้องอยู่เฉพาะภาพกระสินเป็นปกติ ลืมตาก็เหมือนกันหลับตาก็เหมือนกันมันเห็นทางใจนะ,จะอาลูกตาไปดูไม่ได้เวลาปฏิบัติต้องปฏิบัติให้คล่องทั้งหลับตาและลืมตาเดินไปเดินมาอยู่ไกลาแพกาพวกสินไปทังนัยนึกมาอะไรแา่วกสินใสผ่องใสอย่างนี้เป็นฌานที่สี่จบพอถึงฌานที่สี่ก็จ,จบกบสินกองนั้น นี่ว่ากันทั้งเรื่องกระสินก่อนนะอันนี้เวลาที่ปฏิบัติกสินเนี่ยสมมติว่าท่านปฏิบัติได้ปฐวีกสินกสินดินสีดินที่ท่านมองในขณะนั้นเป็นสีอะไรท่านจงจำไว้ให้ดีว่าอย่าให้จิตของท่านคลาดจากสีนั้นบางที่เรามองดินสีแดงแลบเข้ามาแทน สีเขียวเข้ามาแทนสีเหลืองเข้ามาแทนสีอะไรก็ตามท่านนอกจากสีนนั่นเขาเรียกกันว่ากระสินโทษอันนี้ต้องจําให้ดีทนะั้งเรื่องกระสินโทษถ้าสีแดงโผล่เข้ามาเราจับแดงสีเขียวมาพอมาเราจับเขียวท่านทําไปอีกกี่แสนชาติมือไม่ได้เพราะว่านั่นเป็นการทดลองถูกสอบ ด้วยอารมณ์ของนิวรณ์ที่เรียกกันว่าอุทธ,ธจักกุกุจกักหมายความกำลังใจของเราไม่มั่นคงอะไรเข้ามาเราก็จับใช่ไม่ได้อะไรเข้ามาก็ตามเลยต้องตัดทิ้งไปทันทีฉันต้องการสีเดียวคือปฐวีกสินนี่เป็นโูกเดิมนะท่าเลงก้าเข้าถึงอุปจารสมาธิขั้นสาม อุปจาระสมาธิขั้นแรกจำได้ในสภาพเดิมสมาธิขั้นสองรูปร่างในสภาพเดิมแต่บังคับให้สูงได้ใหญ่ได้เล็กได้ต่ำได้ยงหน้าได้ข้างหลังได้ถ้าอุปจาระสมาธิขั้นสามก็สินจข้ขาวขาวตนนี้ขึ้นมาอย่าดันไปน,นึกว่าเป็นกสินโทษเสละ แระสินสีมันจะต้องคลายเป็นสีนวลน,น้อยๆเคื่นขับไปเค้ื่อนไปขาวหนักขับไปหนังไปจนกระทั่งขาวหนาทึบใจนึกขึ้นมาไล่เห็นกสินเป็นภาพขาวอย่านึกว่าไปโอทายกสินนะอย่างนี้เป็นอุปจารสมาธิขั้นสูงถ้าถึงอุปจารสมาธิตอนนี้ฝึกทิพยสุขยานได้ง่ายผมยังไม่อธิบาย ไปดูแบบแล้วต่อไปถ้าเริ่มใสปิงแก้วน้อยๆตอนนี้ต้องเริ่มจับอารมณ์ไปด้วยที่ไปอุปจาระสมาธิมันมีอาการผู้ชื่นใจเอ,อิบอิ่มพ่องใสพอถึงปิงแก้วน้อยๆหูจะมาดีไม่ลำคาญเสียงภายนอกจำให้ดีนะ ลมให้ใจจะเบาใจจะสบายยิ่งขึ้นอารมณ์จะทรงตัวดีพอถึงชาญสองคำภาวนาหายไปใจชุ่มชื่นมากขึ้นจิตภาพกระสินใสขึ้นพอถึงชาญสามลมให้ใจเลยนิดเดียวหูดินเสียงแววแววอาการการอากทรงตัวแน่นหนามากเหมือนกับปลักปักในดินแน่นๆ ถ้าทิ้งชาดีสี่ไม่รู้สึกว่าเราหายใจแกสินแจ่มใสจะมีอาการทรงตัวชาญที่มีสองลักษณะคือเอกคตากอกเบขามีความโพร่งสติสมัญญาสมบูรณ์นี่เป็นลักษณะของอาการชาดีสี่ของกสินที่พ้นย้อนกับคขามาเนี่้ผมยาแจ้งท่านรู้ว่าอย่าไปหลงในกกสินโทษ จับดินแล้วสีแดงเข้ามาแทนสีเหลืองเข้ามาแทนมันแจ่มใสกว่าลรวบอกเอ๊ะมันดีกว่านี่เอานี่ดีกว่าเอาสีนั่นมาประเดี๋ยวสีอื่นก็มาถ้า,าไปจับเอาสีอื่นเข้ามาแทนก็แสดงว่านั่นท่านถูกนิวรณ์คือความชั่วของจิตเร่งงานซะแล้วผลที่ท่านเจริญกระสินพังนี่ไปนึกวันดีนะพัง หมดสภาพเอาละสำหรับวันนี้ก็จะขอพูดในนามของปฏิบัติปทวีกสินแล้วเราควรจะอธิบายนุภาพเขามืองไหมว่าทำยังไงมันจะึจะมีฤทธิอ์อันท่าควรจะไหวยฟังในวันพรุ่งนี้สำหรับเวลานี้หมดเวลาเสร็จแล้วนี่ขอรับขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน จงใช้คำภาวน,นาคนได้พิจรารณาคนได้ในกรรมฐานที่ท่านมีความชำนาญแล้วจึงกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นว่าเวลานั้นสมควรสวัสดี